อีกา อยู่มันปั้นมันเองมันอุดหนุนมันเองประชากรก็ต้องจังไรแบบนี้ประเทศชาติก็ต้อง นั่นจึงเป็นเหตุว่าคุณจะต้องไปเลือกคนอื่นเนี่ยวันนี้คุณไปกินข้าวกันนะ แค่ฉันทามติคุณได้400ผมเลือกเพื่อนหญิงนี่แหละ แค่ฉันทามติ ถูกไหมเข้าไปเพื่อนก็มาด่าผมตลอดว่าจะหลิงโอ้ย โตจนหัวงอกเขาเลือกตั้งถล่มทลายอยู่นี้อีก ไปตั้งรัฐบาลได้ นะประเทศชาติจะได้เดินต่อก่อนอื่นต้องไปเคลียร์เรื่องหุ้นเรื่องโผปะพระสันตะปาปาเวลาเปลี่ยนเมื่อพระสันตะปาปาต้องสิ้นพระชนม์อย่างเงี้ย เขาต้องเป็นเอกฉันท์นะผมเข้าใจว่าหมายถึงว่าเขาจะเลือกจนกว่ามันได้เป็นแบบ แต่ของเราเนี่ยประเทศเราเราเลือกนายกเราไม่ได้เป็นเอกฉันท์เนี่ย ถูกไหมเราเอากึ่งหนึ่งนะ
คุณแฟนคลับคุณส้มอะไรเงี้ยมีแต่การ ไปเหมือนกับมาปราศัยอีกครั้งมาด่าเอาสะใจมาดูถูกเหยียดหยามคนอื่น มาถ่ายรูปกับชูวิทย์มาเหยียดหยาม พรรคภูมิใจไทยบ้างมาด่าประชาธิปัตย์บ้าง มาแซะสว คือคนจะเป็นนายกอ่ะมันต้องไม่สร้างศัตรูไงมันต้องไม่เป็นต้องแซะไม่เป็นต้องดูถูกเขาอ่ะ ถ้าฝ่ายค้านเป็นภูมิใจไทยเขาก็ คุณด่าเขาแล้วคุณจะไปขอเสียงเขาหรือสวที่คุณไปแซะเขาไปด่าเขาไปก้าวร้าวอย่างเงี้ย คือตอนหาเสียงคุณทำได้ แต่ตอนที่คุณชนะแล้วอ่ะคุณไม่ควรทำไงมันไม่มีประโยชน์
ด่าผมได้ เพราะประชามติรัฐธรรมนูญเท่าไหร่16 ล้านนี่ได้มากี่ล้านเองอ่ะ ก็ต้องแก้ให้ได้สิงั้นผมไม่โทษรัฐธรรมนูญ เพราะนะตอนนั้นเอามาโหวตวันนี้อาจจะเปลี่ยนความคิดก็ได้แต่ณวันนั้นถอยตามรัฐธรรมนูญ60นะปี66ใช่ไหมตอน60ผมจำได้เลยผมขอย้ายผมไปเที่ยวหัวหินผมขอโอนสิทธิ์จากกรุงเทพเนี่ยไปลงประชามติที่หัวหินแล้วผมก็เขียน yes yes แล้วก็ yes กับคำถามพ่วง มันจึงเป็น16 ล้านแล้วคุณอย่ามาอ้าง เพราะประชาชน16 ล้านเขายอมตรงนั้นแต่ณวันนี้16 ล้านนั้นยังยอมกับไม่ทราบแต่ว่ามันก็ต้องเอาผลตรงนั้นถูกไหมเพราะวันนี้ยังไม่ได้วัดไงก็แก้สิ4 ปีที่ผ่านมาทำงานไหมล่ะจะเป็นคนเอารูปเก่ามาลงแต่รูปใหม่อย่างนี้คุณก็ต้องเขียนเป็นป้อมอย่างนี้ไม่ใช่ว่าแต่คุณโจคุณธนีเนี่ยผมจักดีนะเชิญบอกอย่างนี้นะฮะเขียนถูกแต่เขียนฉันทามติอันนี้ถูกต้องตามราชบัณฑิตนะชาวบ้านอย่างผมเรียกฉันทามติแต่ว่าเมื่อกี้ที่บอกว่าเรียกฉันทามติประชาชนเขาบีบบังคับแล้วก็บอกว่าฉันทามตินี้วงเล็บได้376หรือ251นี่ไม่ใช่ไม่สนประเทศครับเขาสนว่าเขาต้องเป็นรัฐบาลเพราะมีประเทศอีกาดันอยู่ประเทศอีกาเนี่ยเขาจ่ายทั้งเงินทองสารพัดครอบงำสื่อจ่ายทุกอย่างเพื่อดันให้ในพรรคหุ่นยนต์เนี่ยนะขึ้นเป็นรัฐบาลจะได้ชดใช้นี่ไงชดใช้บุญคุณนี่ไงจะได้ชดใช้บุญคุณในการยอมให้สื่อที่เราต้องมาตั้งฐานทัพและประเทศไทยก็จะกลายเป็นยูเครนที่ต่อสู้กับจีน นะคุณกรกฎบอกว่านี่คือประเทศคุณอยากนำพิธาไปหรือคะคุณพิธามองลูกสาวตัวเองคิดให้เยอะๆนี่คือภาพประชาชนคุณอยากให้ลูกสาวคุณโตขึ้นมาใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันกับพวกเขาจริงหรือไม่นี่ก็บอกว่าพูดได้ไม่อายปากเสียงข้างมากคือฟากขัน เฮ้ยมั่วนี่ว่าอย่าตะบันอย่าดึงดันมันไม่จริง จาก500ได้100 กว่าเห็นไหมคะมหาสิ่ง บวกลบคูณข้อมูลจริงก็แค่จริงแค่จริงจริง บีบบังคับให้รับ ตกนรกขุมประชาธิปไตยแค่ชักชวนเพียงแก๊งกลุ่มให้ลูกมือ โกหกได้ อายปากเสื่อมสำนาจกระดาษทู ประชาธิปไตยไร้กระบือที่แท้คือเผด็จการ พูดจบตรงนี้นะจบที่ความนะ เรื่องมันเผด็จการเดิมกลุ่มอุตสาหกรรมโน่นนี่นั่นเนี่ยแต่ว่าเขาก็มั่นใจว่าเดี๋ยววันเสาร์มันจะทำนโยบายเฮ้ยคุยกันอาสารเนี่ย นี่วันที่1 มิถุนายนเนี่ยเขาจะเพิ่มเที่ยวบินอีกเป็น3 เท่าไม่ต้องพูดนะอย่าหลักตังในประเทศนะ ข่าวต่างประเทศอ่ะเขาออกไปทั่วโลกแล้วว่าประเทศไทยอ่ะอาจจะได้รัฐบาลที่พออเมริกา ท่านชี้ที่ดอนในเจ้าชายบอกว่าฉันจะเพิ่มเที่ยวบิน ไม่มีอะไรมาต่อไหมเนี่ยอ้าวไม่ต้องคิดนะอย่างน้อยเขายังไม่ยกเลิกเขาก็ชำระเขาก็ชี้เขารอไง เนี่ย ใครเล่นหุ้นไทยอ่ะสบายดีไหมจ๊ะ สบายดีไหม คนชอบทุเรียนก็เป็นของดีนะทุเรียนจะถูกหมอนทองจะถูกเงาะจะถูกผักไทยจะถูกเพราะนักท่องเที่ยวจะไม่มีก็อาจจะมีอเมริกาไงแต่ว่ามันจนไง พูดตรงๆอย่าไปอายเลยไอ้ที่รวยตอนนี้คือจีน ฝรั่งจน เดือดร้อนจากโควิดนะจริง ยังไงมันก็ชนะอเมริกาถูกไหม สู้กันเนี่ยยังไงจีนก็ชนะอเมริกาเขาตัวต่อตัวนะฝรั่งก็ฉลาดกว่าเขาเล่นกันสูงกว่าความรู้ก็ดีกว่าดูสิอย่างอเมริกันที่สมองปราดเปรื่องอ่ะ ชาติจีนนะ คุณก็ตอบก็เป็นไงเนี่ยเราก็ตกมาเป็นเหลือทุกท่านนะผมยังไม่เดือดร้อนไม่ตกงานแก่แล้วหายอย่างในรัฐบาลหมดตอนนี้นะจะหายไปที่ตา IO ไม่มีแล้ว IO เสียงไม่มีกลายเป็น IO รัฐบาลถูกไหมถ้ารัฐบาลเนี่ยไม่มีใครด่าแล้ว แค่ตรงนี้มันจะกลิบกันหมดจะ3กลีบเป็น3กลีบม็อบ3กลีบจะหายไปในพริบตาแกนนำผู้สนับสนุนรัฐบาลเย้ขอเป็นกำลังใจเลือกตั้งครั้งหน้าก็อยากเป็นรัฐบาลอย่าลืมคนละนิดจัดม็อบนะ ไอ้ที่จบแน่ๆเนี่ยเดี๋ยวแมลงตาดีว่ามันน่าจะจบที่ ITV อ่ะนะท่านผู้ชมจบที่ ITV นี้ ไปจีบเขามาได้แต่ว่ามีอะไรต้องอยู่ในมือเขาว่าก็จิ้มมันดูก็ตีมือมันก็พึ่งเขาก็ด่าเขาไปนั่งด่าเขาด้วยเลยไปด่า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 อ่ะไม่ครับ
คนที่ไม่ต้องพึ่งเงินทุนของเราพรรคเราต้องการเงิน100 บาทสังคมล้านคนการเมืองที่ต้องการผลักดันสังคมไทยไปข้างหน้าเริ่มต้นง่ายๆครับเตรียมอุปกรณ์เพียงแค่2อย่างโทรศัพท์มือถือของท่าน
อันนี้คุณได้ยินกันแล้วนะเขาก็รับบริจาคแต่ประเด็นเนี่ยมันก็ไม่หนักกระบาลใครหรอกหนึ่งเราเป็นไทยสร้างชาติประชาธิปัตย์ภูมิใจไทยเขาทำมึงก็ด่าเขาเงินถวายตามพระราชอัธยาศัยเขาวิ่งกันก็บริจาคไม่ได้มันเป็นความได้พัฒนาประเทศชาติแล้วพรรคมึงอะ มึงจะช่วยชาวบ้านเพราะว่าปวารณาตัวเข้ามามึงยังขอบริจาคแต่ผมบอกนะนี่อันนี้เป็นนิทานนะจ๊ะมันมีนิทานอยู่ว่าทำไงดีอ่ะวันหนึ่งเป็นพระนะเอาไปทำเป็น
อเมริกาชาติชั่วที่มันมีข่าวว่าอยู่เบื้องหลังคุณไม่ห่วงไม่ห่วงที่ปากท้องถ้าประเทศชาติสิ้นชาติพวกมึงจะมีอะไรแดกถามหน่อยบุญคุณของพระเจ้าแผ่นดินกี่ยุคกี่สมัยกี่รัชกาลไม่ได้แค่รัชกาลที่10รัชกาลเดียวที่เขาห่วงใยประชาชนรัก We love them all the same ท่านบอกนะต่อให้พวกมึงจะเกลียดจะชังท่านท่านก็รักมึงเหมือนเดิมรักเท่ากันหมดในฐานะที่ลูกของ ประเทศมึงจำคำที่ท่านสัมภาษณ์กับฝรั่งได้ไหมที่สื่อพูดถามไป We love them all the same รักทุกคนไม่ว่ามึงจะเหี้ยหรือมึงจะคิดร้ายกับประเทศชาติหรือมึงจะคิดร้ายกับสถาบันคำพูดมีความหมายมึงเคยสำนึกบ้างไหมท่าน กูถามมึงเป็นสวผมฝากไว้นะครับสวทำหน้าที่เอกเทศไม่ต้องไปแคร์ไม่ต้องไปกลัวมันบีบไม่ต้องไปกลัวมันทั้งสิ้นว่าจะต้องแบบเลือกตามประชาฉันทามติฉันทามตัวฉันทามแตกอะไรทั้งสิ้นเลือกตั้งหน้าที่ของสวตอนนี้คือกลั่นกรองนายกให้ได้นายกที่ดีเทิดทูนชาติศาสนาพระมหากษัตริย์นะครับอย่างที่5ชนะและเป็นไงกันทุกวันนี้แตกแยกโกงกันต้องหนีคดีกันใช่ไหมเกิดอะไรขึ้นคุณจะให้โอกาส พรรคการเมืองหรือนักการเมืองหรือนายกรัฐมนตรีแบบไหนอีก คุณต้องคิดนะครับสวคุณมีหน้าที่อีกปีหนึ่งใช่ไหมถ้าจำไม่ผิด คุณจะต้องตอบแทนคุณแผ่นดินดังนั้นหน้าที่ของคุณคือกลั่นกรองนายกให้ได้นายกที่ดีอย่าได้นายกเพียงเพราะเอาประชาธิปไตยชนะการเลือกตั้งมาอ้างนายกที่ดีนะครับต้องเทิดทูนชาติศาสนาพระมหากษัตริย์แล้วก็ไม่สร้างความแตกแยกนะครับ
นะครับแล้วอย่างที่อาจารย์ธนพรบอกคุณจะชอบไม่ชอบอะไรยังไงก็แล้วแต่เนี่ย ในกรณีนี้มันมีสวเข้ามาเกี่ยวถูกไหมครับและแถมไม่พอนะถ้าสมมติว่าคุณกับเพื่อไทยยกมือกันเนี่ยแล้วปรากฏว่าสวเขาไม่เอาอ่ะเขาบอกว่าเขาไม่เอาคุณพิธาแต่พอเพื่อไทยเขาสงวนสิทธินะและเพื่อไทยเขาเสนอคุณแพทองธารปรากฏว่าสวยกให้ คุณทีนต้องคิดอย่างนี้นะในคราวของคุณพิธา พรรคอะไรที่ไม่ยก พรรคเพื่อไทยเขาก็ยกให้ถูกไหมเขาก็บอกเขาขอสงวนถูกไหมอ้าวพอท้ายสุดพอตอนที่เขาเสนอคุณแพทองธาร พรรคก้าวไกลจะไม่ยกให้เขาก็ได้นะไม่เป็นไรนะพรรคเพื่อไทยเขายกได้ทุกๆพรรคพรรคอื่นยกจนกระทั่งเกินกว่ากึ่งหนึ่งของสภาล่างอันนี้เสียงประชาชนไหมเสียงข้างมากของประชาชนไหมเสียงที่คุณถามเมื่อกี้เนี่ยเสียงข้างมากของประชาชนไหมมากกว่า160ไหมผมถึงบอกแค่160แล้วสวเข้ามาด้วยอ้าวตกลงคราวนี้มันแค่160ไหม
นั่นไงนับเลขเป็นไหมอะ
จะเกี่ยวอะไรกับเผด็จการวะเนี่ย แล้วแม่งก็มีคนไปเชื่อเรื่องราวแบบเนี้ย มึงไม่ละเมิดสิทธิคนอื่นนะไอ้เหี้ยมึงก็ไม่ผิด แต่มึงอันนี้มึงจะละเมิดกษัตริย์ไอ้เหี้ยมึงเลยก็เลยบอกว่าเป็นของเผด็จการไอ้เหี้ยเผด็จการที่มึงพูดก็คืออะไรอะชาติไงไอ้เหี้ย ใครที่เป็นเผด็จการอะคนที่รักชาติไงสัตว์เป็นเผด็จการไอ้เหี้ยคนที่แม่งอ้างตัวเป็นประชาธิปไตยอะไอ้เหี้ยชาติทาสโอ้โหประเทศชาติกับทาสไอ้พวกทาสบ้าบอคือมึงแม่งไม่เอาชาติไม่เอาเหี้ยอะไรเลยมึงไม่เอากฎหมายด้วยนะไอ้พวกประชาธิปไตยเอออยากเป็นก็เป็นแบบเหี้ยกูเป็นเผด็จการก็ได้เหี้ย เริ่มมาพูดนะประชาธิปไตยไอ้เหี้ยอะไรไร้สาระ กูไม่ต้องอยู่กับโลกแบบนี้แล้วแม่งคนแม่งก็ไปเชื่อด้วยว่าโอ้โห กฎหมายก็อะไรหมิ่นประมาทห้ามหมิ่นประมาทดูหมิ่นอาฆาตมาร้ายกับคนอื่นนี่เหี้ยมึงทำได้ด้วยเหรอ มีคนมาหมิ่นประมาทดูหมิ่นอาฆาตมาร้ายมึงโอเคไหม ถ้าใครทำอะไรปุ๊บไอ้เหี้ยแม่งเป็นเผด็จการทันที เรื่องพวกนี้ออกมาพูดคือพวกประชาธิปไตยเนี่ยมันกลัวอย่างเดียวหรอวะกลัวความกลัวกฎหมายเหี้ย กฎหมายคือเผด็จการเนี่ยเออใช่ไงเป็นฝ่ายเผด็จการอยู่แล้ว คือไม่ได้เหี้ยหรอกประชาธิปไตยคือโจรเหี้ยจะขโมยสิทธิริดรอนคนอื่นเขาไอ้พวกที่ไม่ทำมาหาแดกอะไรเลยไม่สนใจเหี้ยอะไรเลยแต่ต้องการประชาธิปไตยเพื่อที่จะเอาสิทธิของคนอื่นไปโดยไม่มีเหตุผลนะง่ายๆโอเคนะเป็นประชาธิปไตยนะมึงก็จะไม่เหลือเหี้ยอะไรเลยมันก็จะปล้นของมึงไปหมดนั่นแหละเมื่อไรก็ตามนะที่มันอยากได้ของมึงนะมึงคือเผด็จการทันทีมันก็จะเอาความว่าเผด็จการใส่มึงเสร็จแล้วมันก็จะอ้างตัวเป็นประชาธิปไตยเพื่อเอาของมึงไปเหี้ยมึงสะใจปะสุดยอดเหี้ย